สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเฟมมี่แอนด์ฟูจินะคะ นี่เรามาอยู่ที่นาจะทำอะไรรู้ไหมแต่ก่อนที่จะไปบอกนะคะ ก็คือต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้เราจะมาเก็บหินนะคะแต่ว่าหินพวกนี้น่ะ หินแบบนี้รู้ไหมเอาไปทำอะไรเพราะว่าเราจะเอาไปใส่อ่างปลาค่ะ แต่ว่าเรายังไม่มีปลาเลยเราจะไปซื้อที่นี่นะคะนี่ก็มีหินเยอะๆเลยไม่ได้อยู่บ้านเพราะว่าบ้านไม่มีเลย แล้วก็เลยมาที่นี่นะคะที่น้ำมันไกลมากได้หินหลายอันแล้ว มาเราจะ เก็บข้างล่างกัน กลัวตกน้ำทุกคน วันนี้ก็อยู่ นาเพราะว่าพื้นที่มันแปลกมากเพราะว่าเราก็แบบว่าบ้านเราอยู่ไกลมากเลยทุกคนแล้วก็ไม่มีไม่มีเพราะว่าหินเพราะหินที่บางครั้งก็เก็บบ้างเนี่ยก็คือเอาไปใส่ต้นไม้หมดแล้วค่ะเอาให้แม่หมดแล้วค่ะ แล้วคือก็อยู่สองคนนั่นแหละอยู่กับแม่แต่ก็ก็คือแม่นะคะ ลื่นจริงอ่ะ เก็บได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ตะกร้าแล้วเก็บใหม่นะคะทุกคน แล้วก็เรานะคะก็เก็บหิน พอถ้าเราเดี๋ยวเราจะไปซื้อปลากันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ขอไปเก็บหินก่อนนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อปลาหางนกยูงกันนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะพรุ่งนี้ ทุกคนคะตอนนี้ก็คือวันต่อมาแล้วก็คือเราก็จะไปซื้อปลาที่ตลาดกันนะคะกำลังขับรถ นี่อยู่บนรถอยู่เลยแล้วนี่ก็คือถามว่าเฟรมี่กับแอนฟูจินี่คือฟูจินั่นเองนะฟูจิทำอะไรอ่ะลืมเอาไปทิ้งเนาะ เมื่อวานคือกินไอติมแล้วก็ลืมเอาไปทิ้งนะคะ ไปนั่งอยู่ตรงนี้นะ คนดื้ออยู่ตรงนี้ค่ะ
เจอกันที่ตลาดนะคะ
เจอกันที่ตลาดนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถนั่นแหละ แล้วพอเราไปตลาดก็ไม่เจอเลยคือแบบว่า ไปดูที่ตลาดนะคะไม่เจอปลาเลยนะคะเราก็จะไป ขอคนข้างบ้านนั่นแหละ เพราะสงสัยมันโควิดเขาก็เลยไม่ขายกันนะคะ เห็นหน้าแดงไม่ใช่อะไรมันคือแดดนั่นแหละทุกคน เนี่ยแดดมันตามมากันนะคะ
มาม่าทำอะไร
เนี่ยมีสองตัว
ทำอะไรกันครับนี่
กำลังเอาบัวกับปลาค่ะ
นี่ได้ตัวใหญ่สองตัวเลย
มีเปล่า
นี่ค่ะ
ตัวใหญ่สองตัวเลยนะคะ
ไหนลูกไหนโชว์หน่อยสิ
อืม
มามีเอาบัวไปปลูกให้แล้วหนูเอาไปใส่เลย
ไหนมองเห็นทำไมมันขาดอย่างนั้นนะลูกที่ตักอ่ะ
ก็คือมันก็ขาดนะคะ เพราะว่าตอนนั้นมาดูปลาแล้วก็ฟูจิ
<laughs>
ไหนดูปลา
ก็ทำขาดนะคะ
เอาออก
ไหนจะหก <laughs> จะหกไหนขอดูหน่อยสิไหนปลามีกี่ตัว
นี่ปลาอยู่ข้างล่างค่ะ
ปลาอยู่ข้างล่าง
มีสองตัวนี่นะ
เยอะเลยนู่นไง
สองสามตัว
สามตัวโอเค
ไปเอาไปใส่ไป
แล้วก็ตัวใหญ่มันก็จะมีสองตัวนะคะ
หนูไปใส่ตรงนู้นนะคะ
หายไปไหนอีกตัวนึงไม่เป็นไรเอาไปทิ้ง
มา เอาถือไป
หนูเอาไปใส่ไอ้นี่ก่อน
อันนี้วางสิคะ ไป
ทำไมอ่ะ
ดูเด็กๆบ้านนี้เยอะจังเลย
วางฝั่งนี้นะลูกน้องบีน้องบีมาใส่ฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวฝั่งนู้นมามีใส่ดินอยู่มันยังไม่ใส่เดี๋ยวค่อยใส่
อันนี้ใส่หรือยังใส่ดินแล้วใช่ไหม
ใส่แล้วค่ะ
ดินแล้วมันสวยมากใส่สาหร่ายทะเลนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชม นี่
ทำพังเร็ว
เดี๋ยวเราจะใส่ปลาเข้าไป ลงไป
ตัวแล้ว
เดี๋ยวให้มันไอ้นี่ก่อน ให้มัน ให้มันชินกับน้ำของเราด้วย
ไหนปลา
ปลาอยู่ข้างในค่ะเดี๋ยวมันลอยออกมา
ไม่เห็นมีปลา
คนแรกขอขอสักสองสามอันไปใส่ตรงนู้นด้วยนะ เพราะว่าฝั่งนี้มันก็เยอะแล้วอะ
นี่ไงปลาเดี๋ยวมันจะลอยออกมา
ไหนแม่
ให้ให้มันชิน
นี่
อ๋อที่ปลา
กับไอ้
ธรรมชาติน้ำ
กับน้ำเพราะว่าน้ำคนละฝั่งมันไม่เหมือนกัน
มันเย็นอ่ะ นี่ไงปลาเห็นแล้ว ข้างล่างอีกตัวนึง
ใช่ค่ะ
เอามากี่ตัวนี่
โอ้โหเยอะเลยค่ะ
อันนี้ซื้อมาใช่ไหม <laughs> ขโมยมา
<laughs> ตลาดปีก
พี่เอาปลาจากไหนลูก
ไป
ไปขอเพื่อนบ้านมานะคะ
หมี
นั่นแหละ อีกตัวนึงมันลงไปในนั้นแหละ
หมีครับ
คะ
บอกท่านผู้ชมหน่อยเอาปลามาจากไหน
คือไปเอามาจากผล
ที่บ้านพี่ ข้างๆบ้าน ดูสิเนี่ยหางสวยมากเลยค่ะ
แต่ว่าอีกตัวนึงอ่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยหางสวยมาก
รู้ไหมถ้ามีอีกตัวนึงอ่ะที่หนูเจออ่ะ
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบตัวได้
ใช่
หนูเคยเจอมันเป็นสีแบบสี
แล้วก็สาหร่ายด้วยนะคะเนี่ยสาหร่ายหางกระรอก
สีฟ้าฟ้าสวย
เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีเยอะ
หนูเคยเห็นปลาหางนกยูงสีแบบสีฟ้าสวยมากเลย แล้วแบบ แล้วก็
โอเค
แบบว่า
มันชิน โอเค
เทลงไปยัง
ลงไปแล้วค่ะ
ลงไปใต้น้ำลึกแล้ว
เนี่ยที่เราต้องใส่บัวใส่อะไรด้วย
อืม
ก็เพื่อให้เอ่อเป็นที่อยู่อาศัยของปลาเป็นมีอาหารอะไรเงี้ยค่ะ
จะได้เป็นธรรมชาติ มันชอบไปอยู่ใต้ใต้ดินนะ
ใช่
มันโผล่ขึ้นมา แต่มันก็เกิดเยอะแยะเลย
แล้วเมื่อวานเราไปเก็บหิน ไปเก็บหินมาด้วยนะคะเนี่ยที่ที่เราไปเก็บเมื่อวาน
จำได้ไหมที่เราไปเก็บเอาไว้
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ขายของก่อนดีกว่า
ห้าบาทครับ ครับผม
ที่จริงก็มีสองอันนั่นแหละ
มีกี่กระถางนี่
มีอีกสองอ่าง
มีสองอ่างเลยสองกระถาง
แต่ว่า
<laughs> สองอ่าง จะเอาปลาอีกปะจะเอาปลาอีกปะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปเอาอีก
อ่าเดี๋ยวไป
หนีไปทำแรงเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะ
เอาใส่ไว้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย